สวัสดีครับทุกท่านเราก็กลับมาจากปะยางรถนะทุกท่าน ในขณะเดียวกันเราก็แวะหาหน่อไม้ข้างทางก็ได้หน่อเบ้อเร่อเลย ใหญ่กว่ายางรถอีกนะทุกท่าน แต่ว่าในขณะเดียวกันได้ยินเสียงเหมือนเสียงพี่บ่าวนะทุกท่านนะเหมือนเสียงพี่บ่าวมากเลยนะฮะก็เลยว่าจะไปดูนะฮะว่าใช่พี่บ่าวหรือเปล่าเดี๋ยวไป survey ดูก่อนนะทุกท่านเนี่ยพี่สาวผมเองนะทุกท่านเสียงเหมือนพี่บ่าวนะแต่นะนู่นบอก
จะไปเยอะพูดอะไรนะ
เสียงเหมือนพี่บ่าวนะเออพี่บ่าวจริงๆด้วยนะทุกท่าน ผีบ่าวทำอะไร ใส่เสร็จแล้วบ่โอ้ว่าจะมาช่วยซะหน่อยเหรอช่วยกินได้หรือเปล่า <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยล่าสุดพี่บ่าวก็ใส่ด่างเนาะโอ้น้ำมันเริ่มขุ่นแล้วเนาะตรงนี้เนาะเป็ดเล่นบ่พี่บ่าวมาใส่ด่างนะทุกท่านพี่บ่าวมาใส่ด่างปลา จุดนี้จุดที่หมานที่สุดนะทุกท่านได้แล้วบ่โอ้ไปเดี๋ยวเราจะไปดูพี่บ่าวใกล้ๆเดี๋ยวโชว์หน่อไม้พี่บ่าวก่อนโอ้พี่บ่าวโชว์นี่นะ <laughs> เดี๋ยวโชว์พี่บ่าวก่อนทุกท่านหน่อไม่ใหญ่เท่านี้ก้อยนี่แหละนี่หน่อไม้
ได้สองอัน
ได้สองหน่อ เท่านี้แหละ สองหน่อ เออ เคียงข้างกันเลย เออ
ไม่ใช่ มันอยู่ในหลืบนู่น
โอ้
ทำไมหลอกเจ้านั่นน่ะ
น่าจะไม่รอดใจเด็กที่
อยู่ในหลืบ
เออ
เดี๋ยว อันนี้ปลานี่ สูตรนี้ไม่รอดแน่
เจ้าใส่ด่างวันนี้บ่
เออ ครั้งแรก ครั้งแรก ครั้งแรก
ครั้งแรกตรงนี้ ตรงนี้บ่
ใช่
มีแบบแววแบบวิ่งชนบ้างหรือยัง
ยังเลย
ยังเลยบ่ โอ้โห
กลางคืน กลางคืนเลย
เฮ้ย มันหนาวนะ
ก้านบ่พี่บ่าว
การอะไร การด่างบ่ บ้า เออ การด่าง
อ้าว
มันหนาวนะ เจ้าก็ลงน้ำบ่
อ้าว
มันไม่หด มันไม่หดหมดแล้วบ่
อ้าว ไม่ลงจะได้กินบ่
ฮะ
เราก็ไม่ได้กิน
มันหดหรือเปล่า
ยิ่งใหญ่
เหรอ
ไป โอเค พอแล้วนะครับผม
เอา รถจะจอดไว้โน่นบ่ เออ
ใส่บ่วงหนูพร้อม
ใส่บ่วงหนูด้วย
นี่ท่านเราก็เอาหน่อใหญ่มาโชว์พี่บ่าว
เดี๋ยววันนี้โชว์หนูโชว์ปลา
เออ
โอเค
พวกปลานี่พอดีเนาะ เอามาแกงใส่หน่อไม้เนาะ
ถ้ามีมันรอดสูตรเนี่ยแบบใส่เลือกผ่ากลาง
อ๋อ ถ้าใส่ผ่ากลางไม่ค่อยได้
ไม่ได้ ปลามันหากินเลาะข้างตรงเนี้ย
เออ
ข้างเลย เคล็ดลับ เคล็ดลับ
เออ
พี่บ่าวกลางห้วย
โอเคครับ ทีนี้ก็เป็นวิธีเคล็ดลับการใส่ด่าง
อ่ะ
พี่บ่าวบอกว่า
สุดหมาน
ไป
พี่บ่าวบอกว่าทำไมเราหมานหน่อไม้จังเลย
นี่นะท่านเอาหน่อไม้ใหญ่มาโชว์พี่บ่าว โอ้ แถวนี้น้ำเริ่มขุ่นแล้วทุกท่าน เป็ดมันมาเล่นน้ำ
หาอยู่หากินเหมือนกัน พี่บ่าวก็หาอยู่หากิน เราก็หาอยู่หากิน ต่างคนก็ต่างหาเมนูนะคะเนาะ หากับข้าว เพื่อที่จะได้ไม่ต้องซื้อ
โอเคครับทุกท่าน เดี๋ยวเดินทางกลับก่อน
ทุกวันก็
ฝากไว้เท่านี้
ซื้อเนาะ เราก็ต้องประหยัด
สวัสดีครับ
หาอยู่หากิน ทางตกนะคะ